บอลทุ่มครับฉัตรมงคลมาเล่นกับทางอามาดูออตตารา ฉัตรมงคลใกล้ๆครับสุมัญญา ให้ต่อมาอามาดู หาจังหวะพลิกหนีสุพรไม่ได้ป้ายออกมาฉัตรมงคลต่อมาค่อยๆแกะครับสุมัญญาเหยียบกลับมาฉัตรมงคลหักตรงนี้แล้วยิงโอ้โห 2-0 ทำกันสวยจริงครับตรงนี้ของทางช้างรงพรมศรีแก้วนะครับ
นาที 37 แล้วชลบุรีหนีเป็น 2-0 แล้วครับ โอ้ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก่อนนะครับ
จ่ายมาลูกนี้ไม่มีธงด้วยถ้าไม่ล้ำหน้าเอาแล้วครับคาสตาเยด้ามองเสาไกลมีบริกิแต่ว่าคาสตาเยด้าเอาเองลูกนี้ก็ไม่เหลือครับโอ้โห 4-0 ครับแล้วคราวนี้ทีรอได้แอสซิสต์ครับ
ธีรพัฒน์หยอดเข้ามาอีกทีหนึ่งยังโดนโมงได้เข้าทางเฮเบอร์ตี้สายแล้วลูกนี้แต่งแล้วยิงโอ้โหสวยงาม3-2ครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส โอ้โหแต่งจนได้เหลี่ยมยิงนะครับแล้วลูกนี้ก็ จบได้เด็ดขาดมาก
ครับดูครับบอลเปิดจากพีรพัฒน์
บอลตกมาถึงมอร์แกนเจฟเฟอริเออร์ไทโรนให้มาสวยมากแล้วครับโอกาสสายจริงลูกนี้โอ้โห 1-0 เลยครับ อับดุลฮาฟิดบือลาเฮงครับ โอ้ขึ้นนำก่อนแล้วครับนาทีที่10ครับนครราชสีมามาสด้า FC ครับ
ดูอีกทีครับจับบอลไม่อยู่เองครับ อับดุลฮาฟิซหักด้วยซ้ายนี่โอ้โหบอลเข้าหน้าต่างเลยครับ เสียบมุมสุดสวยเลย 1-0 ครับ10 นาทีเท่านั้นออกนำแล้ว
เปิดโอ้โหออกมาทางขวาให้กับอามาดูออตาร่าโล่งอีกแล้วครับอามาดูได้จี้โดนกับทางสุพรตัดเข้าในครับอามาดูเลือกแล้วซัดปั่นตรงนี้โอ้โหไปเลยครับ 4-1 ครับโอ้ปั่นไซโคตรงนี้ของทางอามาดูออตาร่าครับ
นาที 74 แล้วครับโอ้ลูกเก่งมาดูเลยครับ นี่ครับทางซ้ายครับ นี่คือลูกเก่งเขาเลยครับโอ้เรายิง perfect เลยครับ
ธนบูรณ์ให้เร็วมาเนเกบา เนเกบาลากมาเองเนเกบามาเองเนเกบาลบมาเนเกบาโอ้โหลูกนี้แล้วก็ยิงเหนือโอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับเนเกบา โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกเลยครับข้ามาคนเดียว <laughs> อย่างกับเดียโก้มาราโดน่าเลย
โอ้โห
โอ้โหแกเลี้ยงอยู่คนเดียว
เอาดูครับหลบกี่คน แหวกมา1 2 3 คนเป็นอย่างน้อยครับแล้วก็ยิงผ่านทางด้านของกิติพันธ์เข้าไปครับโอ้โห
เอาครับ 1-0 ครับท่าเรือขึ้นนำแล้ว
ปกรณ์ปั่นด้วยขวาตรงนี้โอ้โหมือเดียวของสินทวีชัยแล้วจะซ้ำตรงนี้ก็ยังเซฟได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห สุดยอดเลยครับสิทธิวิชัย2เซฟติดกัน
เปิดเข้าไปลูกนี้ได้โขกโอ้โหปัดอีกแล้วครับพลิกแล้วไหลคืนชานรงค์ไม่มีมุมครับ อ้าวแล้วหมุนดีเลยครับลูกนี้เปิดจัดลูกนี้โอ้โหดานิโลอ้าวไป1ไป2โอ้โหไปดื้อๆดานิโลเปิดจัดลูกนี้ใช้เท้าเซฟอีกแล้วครับ
บีบเข้าหาโจสัวก็เม่นผ่านแล้วมาถึง ดานิโลเวสครับออกมาขวาอยู่ยองซูขวาตรงนี้ลองชิปตู้ 2-0 เรียบร้อยแล้วครับชลบุรีหนีห่างเป็น 2-0 นาทีที่ 61 ครับ
สุดละมุนเลยครับลูกนี้ของยูบยองซู
ให้มาตรงกลางเลยพลิกหนีได้สวยกฤษณะแทงต่อให้กับมอสกิโต้และได้ยิงลูกนี้เป็นประตูครับ
เมียซาคอนนี่ขึ้นมาแล้วให้ต่อเอาเลยครับโฉบมาหลุดครับตรงนี้ของดานิโลเลือกยิงโอ้โหมีตัวสุดท้ายครับแม่ตามมาสกัดไม่ได้ครับอภิสิทธิ์โสดาครับ
ดูครับต้องชมเลยครับ จังหวะเอาไม่อยู่ครับสุดท้ายจี้ครับแล้วดูครับช้าไปหนึ่งจังหวะเสร็จเลยครับ
จักรพันธ์เปิดมาตรงกลางยังโดนมงได้สารัตเก็บได้ขอเข้าสายและลงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห1-1ครับนาทีที่24จากสารัตอยู่เย็น
สารัตล็อกหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเลยครับ
เลือกคืนกลับมาครับลูกนี้เจนภพ ลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหโดนไปเต็มท้องซ้ำอีกทีโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำของโปลิศเทโร โอ้โหจังหวะนี้นี่ต้องบอกยิงสวยจริงๆ
แล้วหยอดข้ามแนวรับมาจังหวะนี้บารเมศอาจวิไลไปเสียหลักลื่นนิดนึงจะลุกขึ้นมาเล่นยังได้อยู่ครับไหลมาเน่งๆแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟจะซ้ำอีกทีวงศกรวนซ้ายวนขวาแล้วเรียบร้อยเลยครับ2-0วงศกรชัยกุลเทวิน
โอ้โหเอาจนได้ครับจากจังหวะที่ดูเหมือนจะเสียแล้วครับแต่ว่า โอ้โหไปตรงนั้นมันมีช่องพอดีครับดูจังหวะภาพช้าครับเหมือนเสียหลักไปแล้วแต่ยังไหลมาได้ครับแล้วล็อกไปล็อกมาโอ้โห
แต่ตามหลังแค่ลูกเดียวแล้วตอนนี้กลายเป็นมีลุ้นตีเสมอเปิดใส่มาลูกนี้เอาช็อปทิ้งแถว2วิ่งมากดแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห มาสุโขทัย10 คนครับตีเสมอได้สำเร็จครับ โอ้โดนจนได้ก็ชลบุรีครับ
โอ้สราวุธทอนฤทธิ์นี่ครับตัวสำรองทีเด็ดเลยครับ ประตูที่2เขาในซีซั่นนี้แล้วก็เป็นประตูสำคัญครับตีเสมอกับสุโขทัยได้สำเร็จแล้วครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
เอามาสวยเลยครับณัฐวุฒิสุขสุ่มเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษณัฐวุฒิให้ออกทางขวาจับตรงนี้ของเอกนัทแล้วกดโอ้โหไม่เหลือครับตีเสมอ1-1ครับนาทีที่81ครับ
แต่งบอลแรกดีครับแต่เขาได้เปรียบทำให้เลือกวางเท้าแล้วก็ยิงเต็มข้อดีจริงๆ